อะไรกัน เมากลับมาอีกแล้ว
ขอโทษนะคะคุณเติร์ด
ผู้หญิงแบบนี้คุณจะไปแคร์ทำไม
อะไรกัน เมากลับมาอีกแล้ว
ขอบคุณมากนะปายที่มาส่ง
ค่ะคุณเติร์ด เดี๋ยวไปกลับก่อนนะคะคุณบีม
อยู่ต่อหน้าเลขาผม คุณก็ให้เกียรติผมหน่อยสิ
บีมยังให้เกียรติพี่ไม่พออีกเหรอ เมากลับมาพร้อมเลยค่ะทุกวัน พี่จะให้บีมรู้สึกยังไง บีมอุตส่าห์ตั้งใจทำงาน ขยันเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อบ้านใหม่ แต่ดูพี่สิ พี่เมากลับมาแบบนี้ทุกวัน บีมไม่ไหวแล้วนะ บีมจะไม่ทนแล้ว
สวัสดีครับคุณเล็ก ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้เลย
พี่เติร์ด ถ้าวันนี้พี่ก้าวขาออกจากบ้านหลังนี้ไป พรุ่งนี้เราก็ไปหย่ากันเลย
ไป กลับมารับผมหน่อย เฮียเล็กครับ ผมขอชนแก้วหน่อยครับ
ขอโทษนะคะคุณเติร์ด
พี่เติร์ด กลับบ้านกับบีมเดี๋ยวนี้
บีม บีมมาทำไม กลับไป
บีมไม่ไปไหนทั้งนั้น ถ้าพี่ไม่กลับกับบีม
พี่บอกให้กลับก็กลับ อย่าให้พี่ต้องโมโหมากกว่านี้นะ ไป ไปไปไป
เดี๋ยวไปขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เห็นเลยครับ เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ
คุณเติร์ด คุณทำแบบนี้ถูกแล้ว เราเป็นลูกผู้ชาย ต้องให้ผู้หญิงอยู่ในกำมือเราสิ มาชนแก้ว
คุณบีมคะ คุณบีมรอก่อนค่ะ
มีอะไร
คุณบีมกำลังเข้าใจผิดนะคะ วันนี้ที่คุณเห็นทั้งหมด คุณเติร์ดแค่ให้ไปมาช่วยคุยงานกับคุณเล็กค่ะ คุณเติร์ดเขารักคุณมากนะคะ เขาทำเพื่อคุณทุกอย่าง เขาบอกไปว่าเขายอมทำให้คุณเข้าใจผิด ยอมดื่มเหล้าหนักทุกวัน ยอมก้มหัวให้คนอื่น เพื่อที่จะหาเงินมาซื้อบ้านใหม่ให้คุณนะคะ
คุณเล็กครับ แล้วโปรเจกต์ที่เราคุยกันไว้ล่ะครับ
คุณเติร์ด เวลาดื่ม ผมไม่คุยเรื่องธุรกิจ แต่ไม่แน่ ถ้าคืนนี้คุณทำให้ผมพอใจ ผมอาจจะยอมเซ็นสัญญากับคุณก็ได้
ได้ครับ งั้นแก้วนี้ ผมดื่มให้กับคุณเล็กนะครับ
พอแล้วพี่เติร์ดพี่ไม่ต้องดื่มแล้ว ไปกลับบ้าน
พี่บอกให้บีมกลับบ้านไง แล้วบีมกลับมาทำไม
คุณเติร์ด ผู้หญิงแบบนี้คุณจะไปแคร์ทำไม คุณชอบเขาตรงไหนเหรอ ดำก็ดำ ไร้รสนิยม ถ้าให้ผมฟรีนะ เมียโมโหเลย
พี่คิดจะร่วมงานกับคนแบบนี้จริงๆเหรอ ไม่ได้เงินจากมันเราก็ไม่ตายหรอก กลับบ้าน
พอได้แล้ว บีมไม่อยากได้ แต่พี่อยากได้ คุณเล็กพูดถูก ผู้หญิงคนนี้ไม่มีอะไรดีเลย เขาอยู่กินกับผมตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่มีอะไร จนวันนี้8 ปีแล้ว ผมไม่อาย ถ้าคุณเล็กจะหัวเราะเยาะผม ที่ผมมีแฟนแบบนี้ ที่เขาไม่แต่งตัวไม่ดูแลตัวเอง เพราะเขาอยากช่วยผมประหยัดเงิน ผมเคยสัญญากับเขา ว่าผมจะให้เขาทุกอย่าง เหมือนที่ผู้หญิงคนอื่นเขามี แต่ถึงตอนนี้ แม้แต่บ้านเล็กๆผมยังให้เขาไม่ได้ คุณเล็กคิดว่าเขาโง่ไหมครับ ที่มาเลือกแต่งงานกับผู้ชายอย่างผม ไม่ว่ายังไง วันนี้ ผมก็จะเซ็นสัญญากับคุณให้ได้
คุณเติร์ด คุณพูดถูกใจผมมาก ผมยอมเซ็นสัญญากับคุณ มาชนแก้ว
ขอบคุณมากนะครับคุณเล็ก
พรุ่งนี้ คุณพาเลขาคุณ มาเซ็นสัญญากับผมที่บริษัทนะ
ขอบคุณมากนะพี่เติร์ด ที่พี่ทำเพื่อบีมขนาดนี้
ก็เพราะว่าพี่รักบีมไง
บีมก็รักพี่นะ